สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมานี่นะครับ มาทำกล้วยฉาบนะครับเนี่ย มาทดลองทำกล้วยฉาบดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าผมก็ ลองเป็นครั้งแรกครับ ผมเคยเห็นแต่ คนอื่นเขาทำครับ วันนี้ผมก็จะมาลองทำดู สัก เล็กๆน้อยๆดูครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมไปปอกเปลือกแล้วครับนะปอกเปลือกกล้วยแล้วครับนะนี่นะครับ ผมก็แช่น้ำเกลือครับแช่น้ำเกลือไว้ครับ ไม่ให้มันดำครับ แบบเป็นทดลองครั้งแรกแบบเคยได้ยินคนอื่นเขาพูดมา ผมก็เลยลองดูนะครับ ผมก็จะมาหั่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ใช้มีดสองคม มาปอกครับ มาปอก ครับ นี่นะครับ ผมกำลังจะปอกดูนะครับนะ นี่แหละก็ นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ต้องหัดทำเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยนั่นหรอกครับ ก็ยังไม่เก่งหรอกครับ แล้วก็หันกลับทางกลับด้านครับเนี่ยกลับด้านนี้ ตรงนี้มันจะเริ่มใหญ่กว่าแล้วผมก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งครับเนี่ย ประมาณนี้เลยครับ ชิ้นหนึ่งมันก็อาจจะ ได้เยอะอยู่ครับ แต่ถ้าหั่นเป็นครับ ผมก็จะพยายามหั่นดู นี่นะครับ ส่วนที่ตากส่วนที่นั่นแล้วเราก็ผึ่งลมไว้ครับผึ่งลมไม่ให้มัน หมาดๆครับหมาดแล้วเราค่อยไปทอดนะครับ ถ้างั้นถ้าเกิดแบบเราทอดแบบ ทอดไปเลยมันจะเหนียวมันจะติดกันครับ ผึ่งลมไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเวลาทอดก็ ค่อยไปทอดมันจะได้สวยๆครับ อันนี้ก็พูดมานะไม่ใช่ผม ครับ ผมก็ได้ยินเขาพูดมาผมก็ลองทำตามเขา ฮะ เอาตอนนี้หลานสาวก็จะช่วยปอกนะครับ ลองทดลองปอกดู
ยังไง เฮ้ยไม่สวย
ปอกแบบลุงเมื่อกี้นะ
มันไม่สวยเหมือนลุงเปีย อ่ะเอาด้านนี้ด้านนี้
เป็นหรือเปล่าเนาะเนาะ นี่แหละ
นี่เหรอกดลงไปเหรอ
ใช่
นี่ได้แล้วได้แล้ว
นั่นแหละค่อยๆทำไป ทำอย่าไปหมุนหลายด้านเอาด้านเดียวด้านเดียว นั่นแหละเอาไม่ใช่เอาทำด้านเดียวไปเลยอย่าไปหมุนไอ้หมุนรอบเอาด้านใดด้านหนึ่งไปเลย
เนี่ยเหรอ เนี่ย
นั่นแหละ
โอเค
นี่ครับ ตอนนี้หลานสาวก็เริ่มจะทำดีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ตอนช่วงแรกๆก็ทำแบบเละเทะไปทั่วครับ <laughs> นี่ครับ ลุงทำก็ลองอยากทำดูครับ ครับ ตอนนี้หลานสาวก็เริ่มทำดีขึ้นมาบ้างแล้วล่ะครับ ช่วงแรกๆก็ทำเละเทะตอนนี้ก็เริ่มทำดีขึ้นมาบ้างครับ นะครับ เดี๋ยวทำหัดทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีครับ ตอนนี้ก็มีอยู่หวีหนึ่งนะครับที่จะทำกินกันวันนี้ครับ ลองทดลองทำดูครับ เวลาว่างๆครับ วันนี้วันหยุดงานด้วยครับ ก็เลยมาลองทำดูครับ เดี๋ยว หลังจากหั่นเสร็จนี้ ทำบางๆเสร็จแล้วผมก็จะไปทอดครับ เดี๋ยวค่อยมากินกันครับ อะไรวะ
นี่น้ำมันร้อนแล้วเนี่ย
กูจะ
กดแล้ว
นี่ครับ นี่ครับ หลังจากน้ำมันกำลังเดือดนะครับ นี่ครับ น้ำมันกำลังเดือด ผมเบาไฟก่อนนิดนึงนะครับ ไฟรู้สึกมันจะแรงเกินไป ลองใส่ชิ้นหนึ่งดูก่อนครับ ตอนนี้ก็หลานสาวก็ จะทอดนะครับ
นี่มันกรอบอะ
นั่นแหละ ประมาณนี้แหละครับ ครับก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะครับเนี่ยเริ่มจะเหลืองบ้างแล้วครับ โอ้มันก็สวยนะครับ เริ่มจะเหลืองแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ก็เหลืองก็พอแล้วนะครับนะก็คือกำลังจะตักก่อนนะครับ แม่ครัวตัวน้อยครับ แม่ครัวตัวน้อย แล้วก็เอามาใส่อีก
โอ๊ย
ใส่เยอะๆแล้วก็ได้
แล้วนึงเดี๋ยวเอานี้ออกข้างนอกก่อน ว่ามันติดอะ
ค่อยๆโยนเดี๋ยวมันกระเด็นใส่เดี๋ยวน้ำมันร้อนๆมันกระเด็นใส่คน พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะ
จ้ะ แล้วก็คน นี่นะครับเวลาว่างๆก็ทอดกินนะครับก็ ไม่ต้องไปซื้อเขาครับ ถ้ามีกล้วย ดิบแล้วก็เอามาทอดอย่างนี้แหละครับ
มันติดกันเนี่ย
ติดกันก็คือแบบว่าโยนลงเมื่อกี้มันว่ามันต้องโยนทีละ โยนห่างๆกันหน่อย โยนก้อนๆบางทีมันอาจจะติดกันอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะเปียกน้ำ
มันติด
เอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นเดี๋ยวมันก็หลุดออกไง
อ่ะติดแล้ว
ตัวนี้ เตานี้ กระทะนี้กระทะใหญ่แล้วครับนะตัวนี้ใส่เยอะแล้วครับนะ เยอะกว่าทุกครั้ง เป็นยังไงเนาะ โซดาเป็นยังไงอร่อยไหมลองชิมดูแล้วใช่ไหมอร่อย
อร่อย อร่อย อร่อยกว่า แต่มันอาจจะขมๆนิดนึงนะ มันไม่
<laughs> ไปกินโดนมันไหมนะ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่ครับทอดเสร็จแล้วครับเนี่ย ทอดเสร็จแล้วครับกล้วยฉาบครับกล้วยฉาบเป็นลองเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดอยากจะลองทำตามก็ทำได้นะครับนี่ อร่อยนะครับ นี่นะครับ อร่อยนะครับเนี่ย มันจะมีทั้งดำทั้ง มีทั้งสวยมีทั้งขี้เหร่ก็ธรรมดานะครับมันทำครั้งแรกนะครับแต่ก็อร่อยครับเดี๋ยว มาชิมกันดู กรอบดีมากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ